คุณผู้หญิงครับสวัสดี
มาหรือยังเนี่ย ยังไม่รู้ว่ามาหรือเปล่า
เอ้ามีคนมากองกันตรงนี้เฉยเลย
ยัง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 ไม่มา
อืม
เฮ้ยไม่มีใครมาฆ่าจริงดิ
เออเออ ตายเฉย
อามาแล้วใช่ไหม ไม่ใช่ นี่ อ้าวโอเคโอเคได้ได้ได้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โหเมื่อกี้หลุด
สวัสดีลม
วัด
โอ้
อุ้ยมาเองเลือดน้อยแล้วนะเองจะไปฆ่าใครอีกอะ
ย คู่ปรับเขาเองเพื่อนเมื่อกี้
อันนี้ตัวปลอม
แต่เป็นคู่ปรับเขามานานมากแสนนานแสนนาน
เอ้าตัวจริงเหรอเนี่ยโอ้โหยืนเหมือนตัวปลอมเลย
ผู้หญิง อีกแล้วอ่ะมันมีคนไม่ซื่ออีกแล้ว
ไม่ซื่อยังไง
มันไม่ซื่อเล่นอ่ะมันไม่ซื่อเล่น
เมื่อกี้ฟันโดนอยู่นะ
ไม่ยอมเล่น มันไม่ยอมเล่นแบบจริงจังอ่ะ เออตายกลางอากาศอีกแล้ว
เอาจริงดิ
เปลี่ยนแบบแบบ
อุ้ยเมื่อกี้ฟันได้ แถมเขาฟันไม่โดนด้วยไม่รู้เป็นอะไร เอาเฮ้ยเอานี่ตัวปลอมแน่ๆเลย ตอนนี้เริ่มสับสนแล้วตัวปลอมตัวจริง
โอ้ย คุณจะไปคิวเขากันเหรอ นายมันต้องตาย
เมื่อกี้ฟันโดนทีนึงไม่ตายโหยถ้าตายนี่น่าจะเสีย โอเคตาย
มาเลย
โธ่กว่าจะตาย
มาเลยไอ้คนนี้คู่ปรับเก่าเขา
อึดเหมือนกันนะเราเนี่ย ผู้ปรับเก่าเองอ่ะ
ผู้หญิงคนนี้ก็ได้เหมือนกัน ผู้หญิงคนใหม่เหรอเนี่ยเออตายกันให้หมด
คนละคนกันมาร์ค
ผู้หญิงคนนั้นน่าจะออกมาแล้วน่าจะเครื่องอยู่ให้เป็นขนาดนี้อยู่
ซื้อจรวดหรือยังยังไม่ได้ซื้อเลยครับ ยังไม่ได้ซื้อจรวดเลย จรวดยังไม่ได้ซื้อเลยมันแพงยังไม่ได้เก็บตังค์ซื้อเลยวันนี้เรามาเล่นแบบนี้จะชิวๆก่อนแล้วกัน
อีกแล้วเหรอ
เอาจริงๆระหว่างที่เล่นเราก็พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับไป
มาอีกแล้วเหรอเบคอน เบคอนข้าอยากจะฆ่านายมากเลย แต่ไม่มีโอกาสให้ฆ่า
เชิญ เอ้าโอ้โห มาดิครับมาดิครับ
เกิดมา ป้ากินให้อร่อยนะ
ปังปัง
ตรงเลย
แอบฆ่าคนเอ เอฟ เค ว่ะ อย่างเงี้ยไม่แมนเลย แล้วเราก็ทำตัวแบบไม่แมนเลยนะ คือฆ่าคนที่เขาแบบอยู่นี่เฉยๆอะ
มันมีแค่สองจุดห้าเองเขาอยากได้แบบสิบ
เอาไอ้นี่ตัวปลอมมาโถเกือบหลงกลละ
ให้หลวงพ่อมาเล่นด้วยสิหลวงพ่อจะเล่นได้เล่นไหมเนี่ย
หลง ฮะ
โอ้ย
เออหลง
ก็ปล่อยตาอากาศแล้วเมื่อกี้โคตรเก่ง
หลวงพี่น่าจะมาเล่นด้วยนะ วันนี้เรื่องเรื่องแมปจรวดพักไว้ก่อนเพราะว่านั้นเราเราฟาร์มที่ตอนไหนก็ได้แต่เอาจริงๆแบบนี้มันก็เล่นตอนไหนก็ได้นะ
ใช่แล้วมันก็สนุกมากด้วย
แต่ว่ามันสนุกโอเคตัวปลอมอยู่ตรงนี้ โอเคตัวปลอม
โอ้บ้านเพื่อนของเองตกหนักไหมของเขาโคตรตกหนักเลย
ตอนนี้เริ่มเบาลงแล้ว
ของเขาโคตรหนัก
เอ้าขอโทษ
อุ้ยเอง มันแบบยังไงจ๊ะ
ไม่มันสับสนไงคือเราไม่รู้อะ ว่ามันแบบมันเราพุ่งเร็วไงเราเราเราเลยแบบไม่ได้ดูเลยเลย
แต่ที่แจ๊ดอีก
หน่อย อ่านหน่อยครับอ่านโอเคอ่าน อ่านแน่นอนครับ โอเคฟอเรส
เพื่อนเขาโดนเขาโดนอันนี้เต็มตัวเลยอ่ะ
ทิกเกอร์ทิกเกอร์บอกให้อ่านหน่อยก็อ่านอยู่นะ
เอา เอาเพื่อนอยู่ดีๆเขาคิวไม่ไม่ทันทำอะไรเลยเขาคิวคนหนึ่งได้แล้ว
เนาะแสดงว่าคนนั้นตก
ไม่ถึงว่าจะดีไม่ถึงว่า
map แน่เลย เป็นคนที่เองเคยฟันมันทีหนึ่ง ถ้าเกิดเองเคยฝากรอยแผลไปให้มันแล้วมันตายก็คือเองก็จะถือว่าเองฆ่าได้ ถ้าเกิดเองฝากรอยแผลไปให้มัน
เฮ้ยเจ้าดิตี้มาเล่นด้วยเหรอเจ้าเจ้าดิตี้มาเล่นด้วย
โจโจ้มาแล้วทิกเกอร์ทิกเกอร์มาแล้ว
ฆ่าทิกเกอร์เร็วเอออย่าตาย
พยายามจะอยู่เป็นเป้านิ่ง
เฮ้ย
เนี่ยตอนนี้จะจะจะตายแหละไม่ตายแหละนี่แหละ
เออเพื่อน ถ้าทิกเกอร์ดูแชทเองเพื่อนถ้าถ้าทิกเกอร์ดูไลฟ์สดเองบอกให้ทิกเกอร์เรียกว่าไงอะเข้ากลุ่มไลน์เขาด้วยนะ
กลุ่มไลน์แหละ
กลุ่มไลน์นินจา
นินจา ยูทูบ นะ
ใช่
ตอนนี้ไม่ได้อยู่
เรียบร้อยเรียบร้อย
ใช่เขารู้ตอนนี้ไม่ได้อยู่
เอ็งบอกให้ทิกเกอร์หน่อยได้ไหมถ้าทิกเกอร์มาดู เอ้าเขาคิวได้สองคนเลยครู double kill จะจัด
Double kill ว่ะ มาร์คมันเก่งจริง มาร์คเองจะตายแล้วเนี่ย
อุ้ย อุ้ยเจเจอดิตี้สวัสดีนายสวัสดีนายทำอะไรอยู่
เล่นก็ฆ่าเขาเลยมาร์ค
เออเขาค่ะเจเจอดิตี้ได้กาแบบการอากาศเลยจ้ะ
ไม่มาร์คเขา เองฆ่าเขาต่างหาก
เออเขาตาย คือเขาโดนเจเจอดิตี้ฆ่าเฉย
ขนาดโจโจ้ บิดบิดขนาดโจโจ้บิดมาแล้วนะ
สองจุดแปดแล้ว
ให้โจโจ้บิดดีกว่า โอเคฆ่าได้แต่ก็ตาย
ปิว
โอเคฟ้าร้องมาแล้ว
เออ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 
ได้ยินเสียงฟ้าร้องแล้ว
มีแบบนี้อยู่ครับ
อ่ะร้อนวันนอโอ้มา
เพื่อนเขาอย่างหนักเลย เพื่อนเจเจอดิซี่ฝากบอกเจเจอดิซี่ด้วยนะถ้าเจเจอดิซี่มา
ไม่มีใครอยู่ โจโจ้บิด โจโจ้บิดซี่เอ้ยโจโจ้บิดไม่ได้เข้าร้าน
เออตายเลย
อุ้ยเมื่อกี้โอ้โหเกือบไม่รอด
ดู เออเจเจอดิซี่เออ
ฝากรอยแผลไว้ผมมันตาย
ทำไมเขาต้องโดนฆ่าตลอดด้วย
ผมมันตกแบบตายอะไรเงี้ย
ตีกันดิ แป๊บนึงเพื่อนเขาไปล้างจมูกก่อนนะเดี๋ยวเขามา
โอ้มันล้างจมูกกันอย่างนี้เหรอ โอเค ตอนนี้อยู่ตัวคนเดียว คือโอ้ยทำไมรอมาสูงจังเนี่ยไปจะตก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 จะตกแมป ตรงนี้คนเยอะกว่าตายง่าย นั่นไงพูดไม่ทันตายเลย
อีกแล้วเนี่ย
โอเค เมื่อกี้มันมันกลายเป็น กลายเป็นท่อนสูงเป็นไม้ไปก่อน ไม่งั้นหลงกล ชึบ เฮ้ย เอ้าโดนใครฟันเนี่ยโถนี่อีกแล้ว
ตลอดเนี่ย
ตายละ มาฮัลโหลมาไม่ได้ยินเลยเลย โอเค bye bye เอาฆ่าได้ด้วย เออเดี๋ยวฆ่าได้แบบงงๆ
โอ้ย ฉันจะเป็นเลย เป็นแบบนี้ไม่ได้
เฮ้ยเงาใคร อย่านิ่งอย่านิ่งอย่าอยู่นิ่งพยายามจะอยู่นิ่งนี่แหละคือวิธีที่ง่ายที่สุดที่จะเอาตัวรอด เอ้าไปฆ่าตัวตายเฉย เอ้ยน่าจะตัวปลอมมากกว่า
เพื่อนเขามาแล้ว
โอเค
เพื่อนดิตี้ได้
รีบๆมาเลย
ดิตี้ดิตี้เพื่อนทิเจอร์ดิตี้ได้ตอบมาไหม
ไม่อะ
พี่มาพี่มาหาพี่หน่อยมา
ก็จะตายโอ้โหตายเลย
โอ้โหย
กินกินกินแล้วก็กิน เหลือพี่ตาย มันจะจะพอพี่
โอ้
ชึบ
ย
ชึบโอเคพุ่งไปรัวๆพุ่งไปอย่างเร็ว วูแหลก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 เลยแหลกเลย อะไรเนี่ย อ้าวเขาเขาจะเล่นแบบอื่นมามาก ลองต้องลองมาเล่นแบบนี้ก่อนครับ
ทำไม
เล่นแล้วอาจจะติดใจก็ได้ อย่างผมเนี่ยตอนนี้เนี่ย
อ๋อเพราะเขาใกล้ไปแล้วน่ะเขาก็เลยเล่นแบบนี้
เรามาเล่นเชื่อเถอะ นี่อะไรเนี่ย
คุณตาคุณตาผมนั่นแบบนี้อยู่
เมื่อกี้ฆ่าอย่างเร็วเลย
เอาคิวได้สองคนแล้วเขาก็ตายเลย
อ่ะฮะไอคิวได้สองคนเล่นก็ตายเลย โอเค โอเค มีเวลาพักสักแป๊บหนึ่ง แคนยอน โอเคมา ทำไมต้องตั้งชื่อว่าแคนยอนอ้าวโอ้โห โดนลมควันเลย อะไรเนี่ย เพิ่งลงมา
ตรง
ไม่มาก หลวง หลวงพี่อยากเล่นแบบอื่น
อยากเล่นแบบอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ ดูคำขอสิ
บอยจะ
จะได้ไปเล่น
ว่ายังไม่นอนเนี่ยตามันปวดกว้างอยู่
กี่นาทีสิบสามนาทีก็จะได้นอนพอดีไง
โอ้ยโดนฟันปะโถ
เฮ้ยไปมาดิ
เฮ้ยเฮ้ย
ยังไง
อ๋อนึกว่าด่านใหม่
อุ้ย
ชึบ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 
พี่ตอนที่มาติดข้าอีกแล้วเนี่ยเราจะมาเดียว
ยังไม่ได้ฟันดาบเลยตายซะแล้ว
ถามหลวงพี่สิว่าหลวงพี่อยากเล่นแบบอะไร
อืมหลวงพี่ไม่ตอบสิ
ถ้าหลวงพี่ไม่ตอบก็เล่นแบบเดิมไป โอ้ย โอ้ยล้ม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 ยึด
เกิดอะไรขึ้น
โอ้ย
มาก็ขอโทษ
เอา โอ้โห นายฆ่าเขาได้สุดยอดมาก
โอ้โห เมื่อกี้มาฆ่าแบบจังหวะแบบรวดเร็วมาก เออ
สวัสดีนาย นายคือคู่ปรับเก่าของฉัน
โอ้ยโห จะฆ่า จะฆ่าเพื่อนตัวเองอีกแล้ว
อือ
ก็เลยดีละอ๋อ
เมื่อกี้จะเห็นตัวปลอมแบบอยู่แวบๆ
ไม่เออเออเออ
โอเค ตอนนี้พายุไปแล้ว รู้สึกว่าจะเป็นแค่พายุฝนฟ้าคะนอง มา มาปุ๊บไปปั๊บ เฮ้ย มีคนไล่ล่า มาร์ค มีคนกำลังตามล่าเขาอยู่ มาร์ค ช่วยด้วย เมื่อกี้ เมื่อกี้มีคนกำลังตามล่าเขา
ตอนนี้เขากำลัง เขากำลังโดนคนตามล่าอยู่
โอ้โห ตรงนี้ตายกัน
โดนโดน
โอเคหนีแล้วบาย
เอาว่า
นั้นเล่นดาบใหญ่ขนาดนี้ ไม่ไม่กล้าไม่กล้าอยู่
เอ็งเล่นแบบอะไรเพื่อน
ก็เล่นแบบเดียวกับเองอะนะ
ฉัน
โอ้ยอยากตายแล้ว
เอออย่าฆ่าไม่ตายสักคนเลยโถ
มาว้าว
อือไอคนนี้ ไอคนนี้ได้เวลาเกียร์แล้ว
เป็นตัวปลอม โดนตลก
สัญชาตญาณเขาบอกว่าต้องเกียร์ไอคนนี้ให้ได้
เอาล่ะ
What
เราต้องเป็นตัว
ฆ่ามัน
เมื่อกี้มันเห็นอะไร
อือ
ตัวปลอมจะไม่ถือดาบจำเอาไว้
อือ โอเค เขาฆ่าคนหนึ่ง
โอ้ฆ่าใครไม่ไม่มี
โอ้ยอีกแล้ว
หนีหนีอย่างเดียวเลยครับจังหวะนี้ โดนไล่ล่าแน่เลยตอนนี้กำลังโดนไล่ล่าอยู่หนีก่อน
ทำไม อยากเป็น
อึ๊บโอเคโอเค ชื่อแล้วกันก็มาตรงนี้
เก้า เก้าสาม
ชื่อโอเค
อือ อือ
เราต้องขยับตัวให้ให้บ่อยเราต้องขยับตัวตลอดเวลา
ปิ้ว
ถ้าไม่ขยับตัวนี่มีสิทธิ์โดนฆ่าสูงมาก
เฮ้ยโดนตายเฉย ศูนย์จุดสองหัวเจอ อุ้ยตกตายอีกแล้วแบบกด
อืม เองต้องเก่ง ถ้าเกิดเองไม่เก่งก็จะตกตายบ่อยอ่ะ
มันยัง
อย่างเช่นเขาเนี่ยไม่เคยตกตายเลยแทบไม่เคยตกตายเลย
ไป ไป
โอ้ย โอ้ยเขาฆ่าได้คนหนึ่งแล้วเขาก็ตาย
โอเคฆ่าได้คนหนึ่งเหมือนกันมาก แต่เขาไม่ตาย
แต่เขาก็ตาย
มันจะตามล่า ว้า โอ้เกือบตายหนีสิครับรออะไร เพนเพนปลาลาบเลย
ค่ะไม่หยุด
เออ
โอ้ย
เรียบร้อยตาย
แต่จะเล่นเกมอยู่
พรุ่งนี้วันหยุด
ตำรวจมา โอ้
วันนี้อาจจะเล่นจนถึงดึกเลยก็ได้ เอาจริงๆตัวนี้ก็เริ่มดึกแล้ว เอ๊ะโอเคแบบเนี้ยตัวจริงแน่ๆไม่มีสิทธิ์เป็นตัวปลอมตัวปลอมมันจะต้องเดินติดกำแพง
ไม่ได้นะ
แต่ถ้าเกิดเป็นตัวจริง ถ้าอยู่นิ่งๆก็คืออยู่นิ่งๆ
โอ้ยอีกแล้วเนี่ย
โอ้โหนี่
โอ้ยมีคนปาใส่เขามีคนปาใส่เขาเยอะมากเลย
โอเคไปลัดถอดเขา โดนไล่ล่า โอเคไม่โดนไล่ล่า
เขาโดนฆ่าตาย
งั้นก็แยกย้ายเอามาร์กเองโดนฆ่าแล้วเหรอโธ่
โอ้
โอเคค่ะ รู้สึกว่าจะฆ่าได้หรือเปล่าอ้าวฆ่าไม่ได้เหรอโธ่
เขาตายอีกแล้วตกตายอ่ะ
เองตกตายบ่อยแสดงว่าเองยังไม่ชำนาญมากอะมาร์ค
ด้วย ที่แล้วตกใจ
โอ้โหโดนลัดช็อต เวลามันไล่ล่า นะมันตามล่า หนีก่อนเลือดเลือดน้อยแล้ว
โอ้
เองตกแมปบ่อยแสดงว่าเองไม่ชำนาญ
มามา เออตายไปซะ
อีโอเคเกือบตก
ไหนฆ่าทำไม
แสดงว่าเองไม่ชำนาญมาก
เขาชนะหมดเฮ้ยยืนอยู่นิ่งๆก่อนได้ไหมครับ
เฮ้ยเกือบตกโอ้โหเกือบตก
อุ้ย
อุ้ยมัน ยิงกับเขาเนี่ยครับ
อ่าฮะ ตอนนี้เราเล่นกันสามคนนะครับ ใช่ไหมมาร์คเล่นกันสามคน
อุ้ยเขาสูงมากเออแบบก็สูง
ใช่ จังเกิล
โอเคจังเกิล
ปลาปลา
ป่าดงดิบ ป่าดิบชื้น แล้วแต่จะเรียก อ้าวเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้โหเป็นอย่างนี้แล้วท่านผู้ชมก็คือมันบั๊กก็คือคนที่ฆ่าได้เนี่ยเห็นว่าเราลอยค้างอยู่ แบบเราเราแบบอยู่ค้างเลย
เขาต้องไปแล้วบ๊ายบายนะ
ไปอะไรอ่ะ
เขาต้องไปแล้วบ๊ายบายเพื่อนบ๊ายบาย
โอเค มาเล่นกันต่อเลย เชิบ เชิบเชิบเชิบ เอาไปไหนกันหมด แว่ เอาอยู่นั่นกัน หนีโอ้โหเลือดใกล้หมดอีกแล้ว เหลือนิดเดียว เหลืออยู่นิดเดียว ชึบขึ้นมาด้านบนนี้โอเคพัก เฮ้อ ไหนวะเนี่ย โอ้โห อ้าวแล้วมัน ชึบชึบ อืมเมื่อกี้ทำอะไรเอาไว้ โอเค โดนฟันอีกแล้ว ดาบใหญ่ๆนี่มันน่ากลัวมากเลยเดี๋ยวแบบ ทีเดียวเลือดแดงแล้วฟันโดนทีเดียวเลือดแดงแล้ว โหดมาก หรือถ้าแบบ ถ้าแบบบังเอิญจริงๆก็คือตายอ่ะเฮ้ยเมื่อกี้ฟันโดนใคร ฟันโดนใครเมื่อกี้ไม่รู้ นี่ใช่ไหม เราฝากเราแผลไว้ นะฮะไปก่อนปุ๊บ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  โอเคฆ่าได้ อุ้ยมันโหชักดาบมาก เออนั่นไง โอเคฆ่าได้อีกแล้วโอ้คนตายเหมือนกัน อืม เฮ้ย อยู่ตรงนั้น โอเคมันชักดาบแล้วหนี เดี๋ยวจะหนี โอเคฆ่าได้ เออ มีเพนปลาลาบครับเป็นปลาลาบ เออ เรื่องขนาดนี้ใครจะไปอยู่ต่อวะ อยู่ตรงนี้ต้องระวังให้ดีเดี๋ยวโดนฆ่า มาพักก่อนโอ้ย ครึ่งหลอด ตอนนี้เพิ่งครึ่งหลอด ระวังให้ดีเดี๋ยวจะมีคนมา โอเคเลือดมาแล้ว เลือดใจเต็มแล้ว จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอ้โหเป็นฆ่าใครเลย